มาค่ะ พันทิวาพาดู วันนี้เราจะมาดูขนุนสวนเรานะคะ บ้านสวนสุวรรณค่ะ นี่ สวยไหมคะต้นขนุนเรา วันนี้เราจะมาเติมฝุ่นขี้ไก่ลงไปในสวนนะคะ นี่ค่ะ โรยลงไปในต้นขนุนนะคะ ใส่ประมาณต้นละครึ่งสอบค่ะ นี่ โรยให้บริเวณใต้พุ่มนะคะ ในใต้พุ่มใบค่ะ นี่ อย่าใกล้โคนจนเกินไปนะคะ นอกจากเราจะใส่ขี้ไก่แล้ว เราก็ใส่ปุ๋ยนะคะ นี่ เราต้องใส่ปุ๋ยก่อนหน้านี้แล้ว อันนี้เราถ่ายมาให้ดู นี่ ใส่ไว้ สูตรเสมอๆ แล้วก็สูตรเพิ่มเติมนะคะ แล้วแต่ว่าสภาพต้นไม้เราเป็นแบบใด นี่คือการเตรียมต้นทั้งหมดนะคะ เราตัดหน่วยออกแล้วในฤดูกาลนี้ เราก็มาปรุงต้นใหม่ค่ะ นี่ ปรุงต้นใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยแบบนี้นะคะ เราก็ตัดแต่งกิ่งสารพัดนะคะ นี่ พอแล้วก็ใส่ปุ๋ย ตัดแต่งกิ่งนี่ค่ะ เห็นบ่ สังเกตว่าพุ่มต้นขนุนเฮาสิกลมสวยทุกต้นนะคะ เสมอกันเลยค่ะ นี่ คันมีหนอนเฮาก็ต้องมากำจัดหนอนออกนะคะ นี่หนอนเจาะ นี่ค่ะ เฮาก็ต้องมีอุปกรณ์สลิงยานะคะ นี่มาเจาะ นี่มันเจาะเป็นรูเป็นรูแบบนี้ เฮาก็เอาสลิงยามาฉีดอัดเข้าไปเลยค่ะ นี่ แบบนี้ บาดทีนี้ พอมันหนอนตายแล้ว เฮาก็ต้องมาคอยดูนะคะ พอหนอนตายแล้ว เฮาก็ต้องมาสังเกตว่าต้นไม้เฮาสุขภาพดีบ่ สุขภาพดีคือเก่านะคะ นี่ พอหนอนตายแล้ว เฮาก็มาลิตานะคะ นี่ ลิตามัน อันนี้เรียกตาดอกนะคะ นี่ เฮาต้องลิออก บ่ซั้นมันสิกินสารอาหารในลำต้นของเฮาโดยเปล่าประโยชน์นะคะ เป็นการเตรียมต้นไว้รอรับฤดูกาลใหม่นะคะ พอฤดูกาลที่ต้องการ เฮาก็ค่อยปล่อยช่อดอกไว้นะคะ อันนี้เฮาตัดออกก่อนค่ะ ปีนี้ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ ไม่ต้องทำอะไรแล้ว น้ำก็ไม่